สารภาพได้ไหมคะหนูยังไม่ทราบเลยค่ะแต่ว่าเดินไปเห็นเขาร้องไห้ก่อน
อืม
เราก็ปลอบก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าเท่าที่สอบถามมาเนี่ยคือน่าจะเกิดจากอ่าการที่มีคนเนี่ยอยากให้เขาเรียนภาษามากๆนะคะแล้วตัวเขาก็รู้ว่าเขาอาจจะไม่ถนัดเรื่องนี้ทีนี้แฟนคลับก็เข้ามาให้กำลังใจแบบล้นหลามเลยแล้วก็เหมือนพยายามซื้อคอร์สภาษาอ่าซื้อคอร์สภาษาอังกฤษให้แล้วก็ซื้อหนังสือให้ด้วย
อืม อืม
ก็เลยกลายเป็นว่ากชเบลรู้สึกซาบซึ้งใจมากๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีคนมา support เยอะเขาก็เลยเหมือนร้องไห้ขึ้นมา
อืม
คือตอนนั้นน่ะตกใจเหมือนกันว่าน้องเป็นอะไรเพราะน้องนั่งอยู่คนเดียวเราก็คิดว่ามีคนเข้ามาว่าในไลฟ์หรือเปล่าแต่เบลบอกว่าไม่เลยเป็นเรื่องที่ทุกคนน่ารักมากจนกระทั่งรู้สึกซาบซึ้งใจก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆในวันนั้นค่ะ
เราเห็นถึงความพยายามของเบลไหมเพราะว่าเขาน่าจะกดดันเรื่องนี้พอสมควร
ก็เห็นความพยายามค่ะเพราะว่าอย่างวันนี้นั่งรถด้วยกันเขาก็ยังขอให้เอ็มสอนอยู่เลยก็ต้องบอกว่าน้องอ่ะเอาหนังสือพกติดตัวไปทุกที่เลยพยายามอ่านนะคะแล้วก็ทำให้มัน perfect ที่สุด
อืม
เมื่อคืนเองเนี่ยก็ฝึกภาษาอังกฤษถึงประมาณน่าจะตีหนึ่งตีสองได้เลยนะ
อืมก็คือเอ็มช่วยน้องช่วยช่วยเบล
ไม่ได้ขึ้นค่ะเพราะว่ามิเชลไม่ให้ไลฟ์คู่มันหึงนะคะก็เป็นเรื่องก็เป็นเรื่องไร้สาระประจำวันอีกเหมือนกัน
อืมอย่างอย่างอย่างตอนนี้เขากดดันมากเราให้กำลังใจตรงนี้ไงเพราะว่าภาษาอังกฤษเราอาจจะดีกว่าเขาอยากอาจจะดีกว่าตรงนี้
ค่ะก็เป็นหนึ่งในอ่าภาษาที่ค่อนข้างมีความถนัดนะคะเพราะพูดได้แค่สองภาษา
อืม
ค่ะคือหนูก็ให้กำลังใจค่ะแล้วก็แนะนำ trick นะคะในการที่จะเรียนให้มันอ่าสบายมากขึ้นเพราะว่าบางทีถ้าเรามานั่งเขียนนั่งอ่านอ่ะเราจะกดดันกับการท่องจำค่ะแล้วก็ยึดติดกับ pattern
อืม
วิธีง่ายๆที่หนูบอกน้องไปเนี่ยก็คือการที่เปิดหนังนะคะหรือว่าเพลงเราเริ่มจากสิ่งที่เราชอบก่อนแล้วก็พยายามอย่าฟังข่าวเพราะว่าข่าวเนี่ยมันจะมี technical language ค่อนข้างเยอะเวลาเราฟังไปบางทีเนี่ยเราไม่สามารถดูได้แล้วก็เป็นการพูดที่มีอ่าสำเนียงค่อนข้างเป็นทางการนะคะแล้วก็ชัดมากๆซึ่งคนในชีวิตประจำวันเนี่ยเขาจะไม่ใช้กัน
อืม
ก็เลยบอกให้น้องเนี่ยเปลี่ยนจากการฟังข่าวซึ่งน้องพยายามฟังจากข่าวก่อนมาเป็นการฟังซีรีส์หรือว่าหนังที่มีอ่าช่องที่ไม่ได้ยากมากนักแล้วก็สามารถที่จะเลียนแบบได้ในเรื่องของ accent นะคะแล้วก็ในเรื่องของมารยาทในภาพยนตร์
อืมอย่างเขาแบบถ้าอยู่หลังอย่างหลังไมค์อะไรอย่างเงี้ยเขามีมาแบบมามาบ่นมานอยเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเบลเป็นคนหนึ่งที่ไม่บ่นเลยค่ะเป็นคนหนึ่งที่ทนงานหนักมากๆค่ะแล้วก็ชอบในการทำงานคือเขาเนี่ยจะอยู่กับการ appreciate เอ่อ appreciate ทุกวินาทีของการทำงานเพราะว่าเขาเองก็ไฟมากนะคะแล้วก็มี background story ที่ค่อนข้างทรหดเลยสำหรับชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งวันนี้ก็ขึ้นมาสู่ตำแหน่งที่สูงสุดนะคะใน Miss Grand Thailand หนูคิดว่าเขาน่าจะรู้สึกขอบคุณมากกว่าที่ได้มาอยู่ตรงนี้ก็เลยไม่เคยบ่นเลยค่ะ
อืมอ่ะอ่ะสุดท้ายเรื่องเรื่องดราม่าเรานิดนึงตอนนี้จบยังคะ
ค่ะ